ปะโท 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 บินไปก็มี เอา ตกไปก็มี ดู สังน้ำเหลือ หย่อนลงมา ดู พอมันบินมาหาไฟเรา ฮัลโหล แมงนูน <laughs> แมงนูน สวัสดีครับ ชวินยอง Channel นะครับผม คลิปนี้ชวินมาส่องแมงจีนูนนะครับ นี่นะครับ สองตัวแรกของชวินนะครับ มันๆ เลยท่านผู้ชม ชวินฝากกดไลค์กดแชร์ชวินตวยเน้อ ชวินยอง Channel นะครับ ฝากกดติดตามด้วยก็ได้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาอยู่หากินนะครับผม สวัสดีช่วงสงกรานต์นะครับ ปีใหม่ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกับชวินกันเนาะ ว่าคืนนี้ชวินจะหมานก่อนะครับ หมายลับ 009 <laughs> ท่านผู้ชม เปิ้นเฮฮาปาร์ตี้กันเนาะ แต่ชวินมาส่องแมงนะครับ หาอยู่หากินนะครับผม ลุ้นไปกับชวินนะครับ อีกสองตัว นี่นะครับ หมาน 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 เก็บเล็กผสมน้อยครับ หมาน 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 ได้ยินเสียงสะโปกนะครับ สะโปกก็คือพลุนะครับ สำหรับปีใหม่ตังเหนือเนาะ จะจุดสะโปกกันวันสังขารล่องนะครับ ตอนนี้เขากำลังลองไฟกันอยู่ เก็บไปทีละโตละโตครับท่านผู้ชม จับเอา จับเอา นี่อีกหนึ่งโต นี่นะครับ หมาน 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 แน่ โอ้ นี่สองโตเลยท่านผู้ชม แฟร์กันเลย เอ้ย ตกไปแล้ว โอ้ นี่สี่โตเลย หยิบมา ใส่กระป๋องไว้ หยิบเอาเลยท่านผู้ชม นี่ ชวินมาแถมมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อย่างหนักเลยหัวเราะ เก็บเลยนะครับ โอ้ ตก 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 ดูหัวเราะ แดงปึงลึงปังลังเฮ อย่าบินไปไหน อย่าบินไปไหน ดูท่านผู้ชม เก็บใส่กระป๋องน้ำครับ โอ้ ค่อยเก็บ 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 อย่าตกนะ อย่าตกนะ เออ ตก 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 นี่ อย่างหนักเลยนะครับท่านผู้ชม เอาเหรอ มันมาติดต้นเขียวหมื่นปีนะครับ เดี๋ยวตี้สูงๆ ชวินจะใจ๊ไม้สอยเอาเนาะ นะ นี่นะครับ อันนี้ยื้อถึงอยู่ หมาน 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 นี่นะครับ เก็บมาเลย ค่อยๆ มาสะสมไปทีละตัวนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์แหมอย่างของชวินนะครับ ใจ๊สอยเอาตี้สูงๆ เนาะ เวลาตี้มันอยู่สูงๆ นะครับ นี่นะครับ ชวินก็สอยเอาอี้เนาะ มันก็จะตกลงมานะครับ ตกมาเลย แบบนี้ครับ นี่ สายไปหน่อยเนาะท่านผู้ชม ลงมา ลงมา นี่ ลงมาเลย โฟกัสกล้องตวย โฟกัสไม้ซาวไปตวย เอ้า ลงมาสิจ๊ะ ลงมาสิจ๊ะ นี่นะครับ หากินแบบบ้านๆ ครับท่านผู้ชม หื้อกำลังใจชวินในการกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ อย่างเยอะเลยนะครับ นี่ลงมานี่แล้ว ท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชม อย่างเยอะเลย แดงปึ้งลึง โอ้ เดี๋ยวชวินใจนี้ซอยแล้วนะครับ ดู ลงมา หยอดลงมาพึกๆเลย ดู ตกลงมา เออแต่ว่าน้ำเหลือ ลงมาลงมา ดู หมูที่ตกก็ตกไปเอา หมูที่บินก็บินไป ดู เอาลูก หยอดลงมา หยอดลงมา ดู เออดูท่านผู้ชม ตกลงมา ตกใส่นี่ตกใส่กระป๋องนี่ โอ้พอแล้วท่านผู้ชม ดู ซุปไปเลย ใครลงมา บางโต๊ะก็เหนียวขนาดครับ ยอมตกเนาะ นี่นะครับ แป๊บๆครับ เดี๋ยวจะวินข้อโต๊ะซอยก่อนนะครับเพราะว่ากำกล่องให้ข้างมันบ่สะดวกเนาะ เยอะขนาดท่านผู้ชม เก็บเอาเก็บเอาดู นะครับ บูบวาบหน่อยเนอะท่านผู้ชม นี่ ใส่กระป๋องไว้ เนาะ เออตกไปเห โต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 งามหมดเลย นี่ พวกก็มีอ่ะ เดี๋ยว นี่ หนึ่งตัวหนึ่ง เก็บไปเก็บไป เก็บไปเก็บไป โอ้ เอาเข้าไป ลงมาลงมา ลงมานี่นี่ หยอดลงมาพึกๆดู เอาละ ปะโถ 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 บินไปก็มี เอา ตกไปก็มี ดู สังน้ำเหลือ เดี๋ยวลงมา ดู พอมันบินมาหาไฟแล้ว ฮัลโหล แมงนูน แมงนูน เนาะ ท่านผู้ชมครับ พายุมาเนาะ ชวินมาถึงบ้านแล้วนะครับ พายุเข้าขนาด ลมขนาด นี่นะครับ ผลงานของชวินค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับสองแมงจีนูนเนาะ อันนี้ตี้พวกตี้ต้นไม้เตี้ยๆ ตี้ชวินเก็บเอานะครับ พวกต้นไมยราบเนาะ อันนี้ชวินใจ๊ไม้สอยเอานะครับ บางทีบางครั้งมันจะสั่นหน่อยนะ เพราะว่าชวินถือกล้อง ถือโทรศัพท์ไปให้ข้าง แล้วก็สอยแมงจีนูนไปให้ข้างนะครับ มันอาจจะสั่นๆ เนาะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ลมแฮงขนาดท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวชวินจะเทผ่อนะครับ สำหรับสองแมงจีนูนค่ำคืนนี้นะครับ เยอะอยู่นะครับ ยุบยับยุบยับเลยท่านผู้ชม โอ้ บิน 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 นี่นะครับ เดี๋ยวชวินเทก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะบินไปหนักกว่านี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ที่ชวินเก็บเนาะ หาอยู่หากินไปนะครับท่านผู้ชม ฝากเป็นกำลังใจให้ชวินยองด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชวินด้วยเนอะ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปชวินมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ช่วงนี้ชวินไม้หาอยู่หากิน ชวินก็เมินๆ ในเตื้อนะครับ ส่วนมากจะเป็นคลิปทำกับข้าวเนาะ ชวินเหนื่อยขนาด เพราะว่าชวินขับรถมานะครับ แล้วก็เข้ามาบ้านมาดู ฟังเสียงพายุเข้าแล้วครับท่านผู้ชม ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ